อยากกินอะไรให้นึกถึงยายเชือน น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน คั่วเครื่องจนหอม ไม่ผัดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่ง
อ่าวันนี้เราจะมาทำห่อหมกห่อหมกปลาแบบอีสาน อ่าวัตถุดิบเราก็จะมีเราจะใช้ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ถ้าผักเราก็จะมีถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเปราะ ใบมะกรูด แล้วก็ ข่าพริกสด ต้นหอมขาดไม่ได้ใบนางรักเนี่ยต้องใส่
อืมน้องรักนี่ขาดไม่ได้เลยนะอืม
ใช่แล้วก็เครื่องแกงเราก็จะมีหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ พริกแห้งใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดแล้วก็จะมี ข้าวเบื่อแช่ไว้แช่ไว้เนี่ยข้าวข้าวเหนียวอ่ะ อืมแล้วก็จะเราจะเราชอบใส่เออข้าวคั่วมันหอมจะใส่ไปด้วยแล้วก็น้ำปลาร้า เกลือเม็ด
คือข้าวเบื่อเนี่ยต้องตำถึงจะเป็นข้าวเบื่อเนาะอ่าแช่แล้วมาตำ
เดี๋ยวจะต้องตำเดี๋ยวจะตำให้ดู อ่าแล้วก็มีเกลือ อ่าแล้วก็ชูรสจะใส่นิดหน่อยแต่ไม่ได้เอามาโชว์ วันนี้เราจะมาทำปลานะ ตามเลย
วันนี้เราใช้ปลาเนื้ออ่อน ปลาแดงปลาเนื้ออ่อนอย่างดีเลยวันนี้ อีสานเนี่ยเขาจะใช้ได้ทุกปลาปลาช่อนปลาดุกปลาอะไร แต่เราใช้ปลาแม่น้ำเลยปลาเนื้ออ่อน
ออกให้หมดใช่ หัวแล้วก็ผ่าหน่อยหัวใหญ่จะได้เข้า พริกแกงเครื่องแกง อันนี้หัวเล็กใส่ทั้งหัว ล้างปลา ใส่เกลือดับคาวดับคาว
อืมวิธีล้างปลาต้องดับคาวต้อง
แล้วก็ คน ให้เข้ากันกับน้ำ ล้างสักสามน้ำอ่ะล้างจนน้ำใสอ่ะน้ำล้างปลา เนี่ยล้างจนน้ำใสเนี่ยไม่มีคาวไม่มี เลือด พักไว้เดี๋ยวจะตำพริกแกง มาตำพริกแกง ใส่ตะไคร้ เกลือลงไปจะได้ตำง่าย ตำก่อนแล้วเดี๋ยวใส่หอมกระเทียม ก็ใส่หอมกระเทียมลงไป เครื่องแกงเยอะ
ตำป่นเหมือนพริกแกงภาคกลางไหม
ไม่ป่นหยาบหยาบ
อ๋อพอพอหยาบหยาบพอ
ตำหยาบ อ่า พริกแห้ง พริกแห้งพริกสดลงไปเลย ใส่สองอย่างอ่ะพริกสดก็หอม ตามอีกสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งอีกสักหน่อย พอ เดี๋ยวมาดูใช้ได้แล้วเนี่ยขนาดนี้เนี่ยหยาบหยาบอ่าเดี๋ยวจะใส่ปลา ปลา
เครื่องแกงเสร็จแล้วทีนี้วิธีการทำละอ่าวิธีการ
ใช่ อ่าจะใส่ปลา
อืม เอาเอาเอาเครื่องแกง
ใส่ไว้ก่อน
ที่ที่ตำไว้มาลง
กับปลาแล้วเดี๋ยวจะตำตำข้าวเบือข้าวเหนียว
กับปลา อืม
ตอนนี้หอมหอมพริกหอมพริกหอมตะไคร้
อืมหอมพริกหอม
อ่าตำข้าวเบือ
ตะไคร้กะทิ
ข้าวเหนียว
อืมทำข้าวเหนียวอีสานเขาจะเรียกเรียกข้าวเบือ เออข้าวเหนียวที่แช่ไว้ให้มันอ่อนนิ่มที่ว่า
จะตำกัน
นึ่ง ได้แล้วนั่นแหละเอามาตำเป็นข้าวเบือ
ที่แช่ไว้เตรียมจะนึ่งอ่ะ
อืม
เนี่ย ตำไปเรื่อยๆตำนานหน่อยเพราะว่าต้องให้ละเอียด อ่าใช้ได้แล้ว ตาย ตายไปเรื่อยๆอ่า
อืม
น้ำลง น้ำใส่แล้วก็ คนให้เข้ากัน
อืมคนเข้ากันก่อนจะมาใส่ปลา
ปลาที่มีเครื่องแกงอยู่
อืม เพราะใส่ข้าวเบื่อเนี่ยมันจะทำให้ปลา ข้นข้นเวลาทำ
น้ำน้ำแกงเข้มข้น
อืมเวลาสุกออกมาเนี่ยมันจะ ดูดี
คือมันนัวน่ะ
นัวนัว
กินอร่อย
อืม ถ้าไม่ใส่ข้าวเบื่อเนี่ยมันจะเป็นเยะๆนะ
มันก็จะมีแต่เนื้อปลากับพริกแกง
อืม
มันจะไม่ไม่นัวไม่เข้มข้น เนื้อปลาแป้งไอเนี่ย ข้าวเบื่อเนี่ยมันก็จะไปเกาะกับเนื้อปลา ทุกอย่าง มันจะทำให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็ใส่ ปลา ใส่เกลือ เกลือลงไป แล้วก็ตามด้วยชูรส นิดหน่อย ก็น้ำปลาร้า แล้วก็คนให้เข้ากัน พริกแกงกับปลา จะได้ เข้ากัน ทำแบบนี้นะแล้วก็ หมักไว้ ประมาณสามสิบนาทีคือให้น้ำแกงกับเนื้อปลาให้เข้ากันกับข้าวเบื่อเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะมาใส่ผักตามที่หลัง หมักหมักไว้สามสิบนาทีครบสามสิบนาทีแล้วอันนี้จะใส่ข้าวคั่วชอบนะมันหอมใส่ข้าวคั่วด้วยมันหอม กลิ่นนี่ไม่ต้องบอกเลยนะข้าวคั่วหอม ใส่ทั้งข้าวเบื่อใส่ทั้งข้าวคั่ว ข้าวเบื่อความนัวข้าวคั่วความหอม คนให้เข้า
อืมได้กลิ่นหอมมาเลยอ่ะ
นะ ครู่หั่นมะเขือแค่มะเขือ เนี่ยเดี๋ยวจะมะเขือใส่มะเขือด้วยแล้วก็ เอาน้ำมาใส่เอาเกลือลงไปเพราะว่ามะเขือจะได้ไม่ดำ
อ๋อจะจะหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือว่างั้นเถอะ
อ่า จะได้ไม่ดำ
อืม อืมอืมอืม ตามสูตรตามสูตร
ที่ที่ใส่มะเขือนี่คือชอบกิน แช่น้ำเกลือไว้ ใส่มะเขือสองลูก ก็ ชอบกินด้วยถั่วฝักยาว
ผักที่ใครชอบผักอะไรก็ใส่เข้าไปได้
ใส่ได้หลายอย่าง
อืมได้หลายอย่างใส่เข้าไปเลยใครชอบผักอะไรชอบมากชอบน้อย นี่ยายเชือนเขาชอบถั่วฝักยาวชอบมะเขือ
ชอบมะเขือ อ่าข่าดิฉันก็ชอบใส่เพราะว่ามันหอม
อืม อ่า อืม
หอมแล้วก็ดับคาวปลาได้
อืม
ก็ใบมะกรูด
อืมมะกรูดลงเลย
ก็ ต้นหอม
ต้นหอมนี่สำคัญเลยดับคาว อืมต้นหอม ต้องมีใส่ ต้นหอมนี่
คนก่อนคนคนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวใส่ใบนางรักใบนางรักจะช้ำง่ายเอามะเขือ
อืมก็ อืมอืม อืมมะเขือ
ยายใส่มะเขือ
ใส่นางรักใส่เข้าไป
อืม พริก
พริกลูกโดดใส่เข้าไป
เดี๋ยวไปโรยหน้ามา
อืม นี่แสดงว่าเข้าพริกเข้าเกลือเข้าอะไรแล้วเข้าเครื่องก็แล้ว
เข้าเครื่องปลาปลากับเครื่องแกงเข้ากันเลยแล้วก็ผัก
อ่าเพราะหมักไว้แล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว
สามสิบนาที
จะหมักไว้นานกว่านั้นก็ได้นะ แล้วแต่ แต่คงก็ไม่น้อยกว่าสามสิบนาทีมันเข้าเครื่องกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะห่อให้ดู ตอนนี้เราจะห่อ ห่อหมก แล้วก็ใส่น้ำเนี่ย น้ำข้าวเบื่อ นี่ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปนึ่ง นึ่งไฟแรงไฟค่อนข้างแรงสามสิบนาที สุกพอดี นะตอนนี้นึ่งห่อหมกสามสิบนาทีเนี่ยตอนนี้สุกแล้วเนี่ย สุกพอดี เสร็จสุกพอดีเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ห่อหมก ห่อหมก สาร
ห่อหมกอีสาน
ห่อหมกปลาเนื้ออ่อนแบบอีสาน
อืมใครอยากกิน
น้ำพริกบองปลาร้าสุก
ใครชอบกินแบบ
ก็ใคร
ฝีมือ
นี้ก็
ชอบกินก็
แท้
ทำตามได้เลย
ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง
ทำตามได้เลยนะครับ ตามที่
รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด
ทำให้ดูนะละเอียดยิบเลย โอเคนะครับ
กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส
ช่วยติดตาม เพจกินกับยายเชือนด้วยนะครับ
ใส่ใจทุกอย่าง แต่เรื่องปรุงรส
สวัสดีครับ
แค่ ข้าวเหนียว